สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ดิฉันจะพาไปชมภาพผนังโบสถ์และวิหารแห่งประเทศไทยภาพที่สิบเก้าค่ะ สุภนิมิตแห่งพิณสามสาย ความเพียรของพระมหาบุรุษเป็นไปอย่างแรงกล้าในตำบลอุรุเวลาเสนานิคม แคว้นมคธ ชมพูทวีป ถึงวาระที่สามคืออดกลั้นพระกยาหารจนพระวรกายซูบผอม ส่วนเซแทบจะพังทลายอยู่นั้น อุปมาญาณก็เกิดขึ้นในมโนธาตุของพระองค์ว่า อันความเพียรถ้าย่อหย่อนก็เสียผลที่หวัง ถ้าตึงเครียดนักก็มักจะพลาดและฉิบหาย ต่อเมื่อพอดีทั้งกายใจ จึงจะเกิดผลแก่ผู้บำเพ็ญดุจพิณสามสาย ถ้าหย่อนนักมักไม่ดัง ถ้าตึงนักมักขาด ต่อพอดีจึงจะมีเสียงนิ่มนวลควรฟังได้ ตอนนี้พระโบราณาจารย์ได้แสดงเป็นบุคลาธิษฐานไว้ว่า เมื่อพระมหาบุรุษบำเพ็ญความเพียรโดยเคร่งเครียด จวนเจียนพระชนจะแตกสลายอยู่นั้น ท้าวสักกะเทวราชผู้เป็นเทพเจ้าที่คอยให้ความอนุเคราะห์แก่ธรรมจารีชนทั้งหลายอยู่เบื้องบน เกิดร้อนอาจเล็งแลเห็นความตั้งใจจริงเด็ดเดี่ยวของพระมหาบุรุษจะไร้ผลเสียเปล่า จึงได้ถือพิณสามสายเสด็จลงมาดีดถวาย สายที่หย่อนยานดีดเข้าไม่ดัง สายที่สองตึงนักดีดเข้าขาดเปล่า สายที่สามพอดีดีดเข้าประสานเสียง วังเวงกลมกลืนไพเราะ พระมหาบุรุษได้สติจึงยึดเอาพิณสายพอดีเป็นแนวทางปฏิบัติ คือตั้งความเพียรทางกายใจให้เป็นไปพอดี ไม่หย่อนไม่ตึง ซึ่งเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา จึงสำเร็จพระโพธิญาณสมพระประสงค์ เมื่อพระองค์เลิกทุกรกิริยากับเสวยพระกยาหารนั้น เบญจวัคคีย์ผู้เชื่อจารีตประเพณีกว่าคัมภีร์โหรก็สิ้นหวังพากันหลีกไป คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ กรุณากดแชร์กดไลค์และกดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามดิฉันค่ะ